ห้า มากระทำพิธีเปิดการทหารประจำปีการศึกษาสองพัน
มีจิตสาธารณะช่วยเหลือสังคมด้วยการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ด้านวิชาทหารให้แก่นักศึกษาประดับเครื่องหมายรดจิตอาสามอบทุนการศึกษาการมณฑลทหารบกที่ห้าผู้บริหารสถานศึกษา
แถว หยุด ซ้ายหัน
ตาธัมโม ด้วยใจนิยมบูชา ปัญญาวุฒิง กะเร เต เต รักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ ครับข้าพเจ้า จะปฏิบัติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย
ผู้ช่วยอธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เข้ามารับการฝึกเป็นนักศึกษาวิชาทหารเวที ของนักศึกษาวิชาทหารที่มีต่อครูเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรียบร้อยและปลอดภัยทุกคน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว